สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Philos Gamer ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้ตั้งแต่เริ่มต้นใหม่ๆเลย เมื่อทุกท่านเข้ามาอย่างเมนูของเกมนี้อันแรกๆนะ จะตัวละครก็ยังเป็นแบบตัวละครเดิมๆอยู่ อันนี้คือตัวละครของเราที่เราได้ปรับแต่ง ไปก่อนหน้านั้นละ ซึ่งสามารถที่จะมาปรับแต่งตัวละครของเราได้ที่ตรงไอเมนู costume นะ นี่นะ costume ปุ๊บตกแต่งตัวละครได้มีแบบมันจะไม่มีบอกเพศนะ มันก็จะบอกว่าหน้าตาแบบนี้ก็จะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะ ก็ก็มาดูเองนะว่าอยากได้หน้าแบบไหน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทรงผม สีมีหนวด แล้วก็ตรงนี้พวกนี้สามารถที่จะปลดล็อกได้โดยการไปเก็บภายในเกมนะ แต่ว่ามันจะมันจะมีสีฟ้าอีก ซึ่งเรายังไม่ได้ไปเก็บมา แต่สีส้มเราเก็บแล้วคือจะต้องไปเก็บในเกมมันถึงจะมีเพิ่มมาให้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเสียงของตัวละครนี่เสียงของผู้ชาย เสียงของผู้หญิง ซึ่งเกมมันไม่ไม่จำกัดว่าเราจะสร้างตัวละครแบบไหนก็คือสร้างได้ตามใจเราเลย ก่อนที่จะกด Enter the Factory นี้ให้ให้แนะนำให้ทำการไอโหมดฝึกสอนก็คือมันคือโหมดฝึกสอนของเกม จะต้องกดกดอันนี้เพื่อที่จะเข้าไปยังโหมดฝึกสอนของเกมก่อนเพื่อที่จะเรียนรู้การระบบต่างๆของเกม หลังจากที่เล่นโหมดโหมดฝึกสอนเสร็จก็ให้กดที่ Enter the Factory เพื่อที่จะ สร้างห้องกดที่ Start New Game มันก็จะมี ตั้งชื่อห้อง แล้วก็ตรงนี้ติ๊กว่าจะเล่นเล่นแบบ Single Player หรือ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นกับคนอื่นก็ให้ติ๊กออกนี่นะ มันก็จะเราก็จะเป็น host host ของห้อง สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่ใส่ password นะ คนอื่นก็จะเห็นเซิร์ฟเราแล้วเขาก็จะเข้ามาในห้องเราได้ ก็คือก็กลายเป็นแบบเป็นเป็นห้องสาธารณะไปเลย ต่อมาคือ modify setbox setting กดเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นเตือนสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะว่า ไม่ควรที่จะตั้งค่าใดๆในในห้อง เพราะมันจะทำให้ห้องนั้นอ่ะ ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของเกม นี่นะคือหน้าตาของการปรับแต่งห้องก็ไปอ่านกันเอาเองนะ ก็เราก็ไม่แนะนำนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ไม่แนะนำให้มาตั้งค่าอะไรในนี้ ไม่งั้นมันจะผิดเพี้ยนไปจากมาตรฐานของเกม แต่ก็เอามาตั้งได้แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็อยากจะมาตั้งอะไรตรงนี้ก็มาตั้งได้โอเคแล้วกลับไปยังหน้านี้ แล้วก็กดที่ Start Game ในหน้านี้จะเป็นการเลือก job ของตัวละครนะก็จะมี skill มีแบบว่าต่างๆเนี่ยนะ นี่แหละคือ job ของตัวละครสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ job แบบไหน แล้วก็แต่ละ job นั้นมันก็จะมีค่าตรงนี้เขียวๆเนี่ย เขียวๆข้างล่างนี่นะ มันก็จะบอกว่าค่าไอ้ตัวเนี้ย อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำสวนนี่นะมันก็จะมีแบบว่าทำอาหารบวกสอง skill ก็คือเป็นเป็น skill เริ่มแรกอะความแข็งแรงทำอาหารนี่นะทำสวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีค่า skill มันจะเพิ่มให้เพิ่มมาให้ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็อันนี้เป็น รู้สึกว่านี่จะเป็น job job อันเดียวที่เป็นรปภที่จะต่างจากไอ้ job อื่นๆนะเนี่ยก็จะมีค่า stat ไอ้ค่า skill เริ่มแรกให้แล้ว point ต่ำสุดเลย อันอื่นนี่ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น point เก้าแล้วก็อันที่มี point เยอะสุดก็อันนี้เลย อันนี้ไม่มี skill เริ่มต้น skill มันจะไม่ให้ skill ค่า skill เริ่มต้นมาจะได้จะได้ point สิบสองสำหรับ point point นี้ก็จะนำมาใช้อย่างหน้าต่อไป เดี๋ยวจะกด next นะ เดี๋ยวเราเลือกตัวละครกันนะสำหรับในหน้านี้ไม่ใช่เป็น skill ของตัวละครนะ แต่ว่าเป็นสถานะอีกสถานะหนึ่งของตัวละคร ซึ่งสีฟ้านั้นก็คือค่าที่ดี ส่วนสีแดงนั่นคือค่าที่ไม่ดี ค่าที่ดีนั้นก็เช่น ตัวละครของเรานั่งวิ่งเร็วขึ้น ฉลาดขึ้น นอนน้อยลงทำอาหารเร็วขึ้น ลักลอบ ก็คือทำให้ศัตรูนั้นมองไม่เห็นนี่นะ แบกของได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสีแดงนะก็จะเป็นแบบว่าค่าที่ไม่ดีของตัวละครอย่างเช่น กลัวความรุนแรงทำให้ตัวละครของเรานะตีปีตีเบาลง มันกลัวเพราะว่ากลัวความรุนแรง ช้าลงเดินช้าอะไรเงี้ย รักษาตัวช้า ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกสีแดงปุ๊บ ก็จะทำให้ point ตรงเนี้ยมันเพิ่มขึ้น สามารถที่จะไปเลือกไอ้สีฟ้านี้ได้ มันก็แล้วแต่นะว่าหากว่าจะเลือกอันไหนนะ ผู้เล่นบางคนก็อาจจะแบบเลือกสีแดงเนี้ยเต็มเลย แล้วก็ไปเพิ่มไอ้สีฟ้าแทนอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่คนเล่นนะ แล้วก็กด finish ไปเลย ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องที่เราสร้างไปที่เรียบร้อยแล้วก็จะพบกับนักวิทยาศาสตร์ที่นั่งอยู่ตรงโน้นนะ นี่ก็คือคือต่อจากต่อจากที่ลงลิฟต์ในโหมดฝึกสอนเลยเนี่ยลงมาปุ๊บก็เจออย่างนี้เลยนะ เมื่อเข้ามาปุ๊บให้สำรวจตัวละครของเราก่อน นี่นี่คือตัวละครที่เราสร้างขึ้น ตรงเทอร์โมมิเตอร์นี้ก็คือเป็นไออุณหภูมิ อุณหภูมิก็ควรที่จะให้อยู่ตรงกลางๆอย่างนี้แหละ คืออุณหอุณหภูมิที่ดีละ อย่าให้ต่ำหรือสูงกว่านั้น มันจะทำให้ตัวละครของเรานั้นเดี๋ยวว่าแย่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของ มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ช่อง ใครก็ถือว่าถือว่าเยอะอยู่นะ โดยที่ยังไม่มีกระเป๋านะ ก็แล้วก็ช่องข้างล่าง ก็ถือว่ามีเยอะอยู่ ช่องข้างล่างนี้จะเป็นแบบต้องถืออ่ะเออถ้าเกิดว่ามันมาสามารถถือได้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดู
I don't think.
มันสามารถถือได้ ถ้าถ้าเอาไว้อย่างเงี้ย เอาไว้ข้างล่างเนี้ย ตัวละครของเราจะสามารถถือสิ่งของได้แบบนี้ นี่นะ ถัดมาจะเป็นสถานะของตัวละครโดยสีเขียว ด้านซ้ายมือนี้ก็ควรที่จะให้เป็นสีเขียวอย่างนี้
I don't think.
ตลอดถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็คือไม่ค่อยจะดีละ ส่วนสีแดงก็คือจะต้องรีบแก้ไขมันกลับมาเป็นสีเขียว ตอนนี้คือมันเพิ่งสร้างตัวละครนะ ยังก็ยังมีอยู่ตามที่เห็นนี่แหละ
What?
ถ้าหากว่าเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆ ส่วนช่องสีแดงทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นกล่องพยาบาล แล้วก็ตรงเนี้ยไอ้ช่องใหญ่ๆตรงนี้ก็จะเป็นมันจะบอกสถานะว่าตัวละครของเรานั้นบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรมันจะขึ้นตรงนี้ให้
Again.
ขึ้นตรงนี้โชว์ให้ แล้วก็ตรงช่องเล็กๆเนี้ยสีแดงเล็กๆนี้ก็จะเป็นไออุปกรณ์ปฐมพยาบาลมันจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสามารถที่จะกดคีย์ลัดได้นะ โดยการกดที่ตัว X
I don't think
กดกดค้างนะ ตัว X กดค้าง แต่ตอนนี้เรายังไม่มีไอรักษาพยาบาลนี่นะ แล้วก็เลือกแบบว่าเป็นคีย์ลัดได้ ถัดมาจะเป็นส่วนของการ craft ถ้าหากว่าช่อง ของไอเทมนั้นเป็นสีฟ้า
I don't think
ก็คือตัวละครของเราเนี่ยจะสามารถ craft ของสิ่งนั้นได้โดยไม่ต้องใช้โต๊ะ craft แต่ถ้าหากว่ามันขึ้นสีแดง สีแดงนะ ช่องมันสีแดงนะ ก็คือจะต้องใช้โต๊ะ craft ซึ่งเป็นอันเนี้ย
What earth?
เราจะต้องไป craft จะ craft ได้ที่โต๊ะ craft เท่านั้น ถ้ามันคือสีแดงนะ เนี่ยโต๊ะ craft เนี่ย อันนี้ก็คือคือสีฟ้าเราสามารถที่จะ craft ได้โดยที่ไม่ต้องใช้โต๊ะ craft เอาละนี่คือมินิเกมที่เห็นอยู่นี้นะ เป็นมินิเกม จะต้องเลือกวัตถุพวกเนี้ย โดยการดูจากไอ้เงาดำๆของ
I don't think.
โต๊ะ craft นี้ว่ามันมีอะไร ซึ่งถ้าเกิดว่าแรกๆก็ง่ายหน่อยคือมันจะมีไอ้กรอบให้ดูกรอบนี้นะ แล้วก็ลากมา ให้ตรงตามกรอบ ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ ตอนเนี้ย
Earth is going on?
ไม่ได้เห็นไหม ถ้าไม่ได้มันก็จะมันจะให้เราเลือกใหม่ แล้วก็เลือกว่าใหม่ นี่ได้ละ แต่ว่าจะต้องมีไอเทมที่ใช้ในการ craft โต๊ะ craft นี้ก่อนนะ เนี่ย ก็จะต้องไปหามาตามตามห้องต่างๆ โอเค ถัดมาก็จะเป็นแผนที่ ตอนนี้ยังอยู่ที่ The Office Center อยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือโหมดฝึกสอนนั่นแหละ เนี่ย ตรงนี้นะ โหมดฝึกสอน แล้วก็เกตเนี่ย เปิดมาปุ๊บ มันก็จะมีบอกตรงนี้ไปซุป ยังไม่มีอะไร เพราะว่าตัวละครของเรายังใหม่อยู่ ตอนนี้ยังมืดยังดำอยู่ เพราะว่าจะต้องไปตามหาสิ่งสิ่งพวกนี้มันถึงจะปลดล็อก นี่ก็เช่นกันนะ เนี่ย อันนี้กดไม่ได้ ถัดมาจะเป็น skill แล้วก็ตรงช่องเล็กๆ ทางซ้ายนี่ก็จะเป็นไอ้นี่ ที่เราเลือกเอาไว้นะเนี่ย ฉลาดกับแบกน้ำหนัก แล้วตรงนี้ก็จะเป็น skill โดย skill นั้นจะได้ก็ต่อเมื่อทำสิ่งนั้นๆ อย่างเช่น วิ่งเร็ว อันนี้คือเมื่อวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆนะ มันจะเพิ่ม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  ส่วนนี้คือต้องแบกของหนัก มันก็จะเพิ่ม อันนี้ก็คือขว้าง ถ้าขว้างบ่อยๆอะ skill ขว้างมันจะเพิ่ม นี่แหละ เนี่ย ตามนี้เลย นี่ ตกปลา ปลูกสวน ทำสวน ทำอาหาร นี่นะ ทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มเอง ก็ได้จากการฝึกสอนแล้วนะ ที่บทฝึกสอนมันมี มันมีสอนให้นะว่าจะทำยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อ คนที่จะคุยกับ เอ็น พี ซี ในเกมให้จบประโยค จะรู้ได้ไงว่ามันจบประโยคแล้ว ก็ต่อเมื่อกดคุยแล้วมันขึ้นสนทนาเดิมก็คือแสดงว่าจบบทสนทนานั้นนั่นละ ส่วนตรงนี้ก็คือตู้กดอาหารนี่นะ กดเนี่ย ตอนนี้ตัวละครยังไม่หิว แล้วก็ยังไม่กระหาย ยังดีอยู่ทุกอย่างยังดีอยู่ นี่นะ ถ้าเกิดว่ามันหิวหรือว่ามันหิวน้ำอะไรเนี่ยก็มากดตรงนี้ได้ จะจะขึ้นแชโชว์ให้นะว่ามีตังค์เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ห้า มีอยู่ห้าใบ หรือว่าจะกดที่ช่องเก็บของนี้ก็ได้นี่ จะขึ้นว่ามันนี่อยู่ข้างบนเลยนะ มันนี่มีแค่ห้า กดได้ห้าครั้ง ส่วนวิธีการหาเงินนั้นเรามีสอนมีคลิปสอนแยกอยู่แล้วล่ะ ก็ไปดูกันเองนะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกในเกมนี้ก็คือ มันจะไม่มีจุด mark quest มันจะให้เราไปหาเองก็คือมันจะเกมอ่ะมันจะให้เราสำรวจ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ไปสำรวจไปเก็บของหาของ มันก็จะขึ้นจะเห็นว่าที่ที่มุมขวาบนนะ มันก็คือ quest อย่างหนึ่งให้สร้างครับให้สร้างโต๊ะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นนะ ก็จะต้องต้องต้องกด
I don't
เข้าไปดูที่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
think.
นี่นะ กดกดตรงนี้ปุ๊บมันจะมันจะมีบอกมันจะขึ้นบอกว่าเราทำอะไรบ้างแล้วก็ก็คือคล้ายๆกับ quest นั่นแหละนะนั่นนั่นคืออาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือมันไม่มี ไม่มีจุด mark quest ว่าเรานั้นอ่ะจะต้องทำ quest ไหนต่อ ต้องมันเกมมันอ่ะจะให้เราอ่ะค้นหาด้วยตัวเองนะ ก็คือเราก็ต้องแบบว่าใจเย็นๆหน่อยหาไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะเจอเองถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะหา quest ไม่เจอหรือว่าหาทางไปต่อไม่เจอก็ถามเราได้ถามเราได้เลย